สวัสดีทุกคน <coughs> ก็ วันนี้ได้หยุดอีกวันหนึ่ง เพราะว่า เป็นวันหยุดต่อเนื่องของปีใหม่จีน ที่เกาหลีก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์คือวันนี้ไม่ต้องไปแลบ ก็เดี๋ยวเมื่อวานห้างที่เป็นของเกาหลีทั้งหมดปิดหมดเลย <laughs> นะก็จะถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็จะ ไม่ได้ไปเดิน ช้อปปิ้งที่ไหนยกเว้นแต่ มีบางร้านที่เป็นแบรนด์ของต่างประเทศที่ยังเปิดอยู่ อย่างของกิน ก็มีเปิดบ้างแต่ส่วนใหญ่จะปิด ดังนั้นถ้าใครมาเกาหลีช่วงปีใหม่ก็ แนะนำว่าให้มาหลังปีใหม่หรือก่อนปีใหม่จะดีที่สุด เพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะไม่มีที่สำหรับช้อปปิ้งหรือว่า กินอาหารเท่าไหร่นัก แต่ก็พอมี ก็จะเงียบมาก อย่างวันนี้มหาลัยก็เงียบมากๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะออกไป ข้างนอกไปเดินเล่นสักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปแลบเหมือนเดิม แต่ว่าสิวขึ้น ดูสิ เห็นไหม สิวขึ้นเต็มเลย เซ็ง ไม่รู้ว่าที่นี่มีทำทรีทเมนต์หรืออะไรหรือเปล่า ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไร หรืออาจจะเป็นเพราะว่าโลชั่นมันกำลังขับสิวอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวถ้าไงออกไปข้างนอกก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย